สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน k'hyong นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดกันค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตัวสะกดหมายถึงพยัญชนะท้ายคำหรือพยางค์ที่ทำหน้าที่บังคับเสียงให้เป็นไปตามมาตราต่างๆค่ะ มาตรากอกา หรือแม่กอกา คือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกด โดยอ่านออกเสียงเป็นสระ เช่นคำว่า หู ตา ขา ลา กา ปลา เสือ โต๊ะ ตู้ จำปี ประตู ทั้งนี้แม่กอกาเป็นหนึ่งในมาตราไทย แต่ไม่ถือว่าเป็นมาตราตัวสะกดนะคะ เนื่องจากไม่มีพยัญชนะต่อท้ายค่ะ มาตราตัวสะกดนะคะ มีทั้งหมด 8 มาตรานะคะ จะแบ่งออกได้เป็น 2 ส่วน คือสะกดตรงตามมาตรา และสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ เราไปดูประเภทที่1นะคะ ก็คือสะกดตรงตามมาตรานะคะ ก็คือจะมีสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ ตรงตามมาตราเลยนะคะ ได้แก่แม่กงนะคะ แม่กม เกย เกิลนะคะ เรามาดูมาตราแรกนะคะ ก็คือมาตรากงหรือแม่กงนะคะ คือคำที่มีพยัญชนะงองูเป็นตัวสะกดนะคะ ออกเสียงงองูสะกด มาตรานี้คุณ k'hyong จำได้นะคะ ว่าเคยสอนไปแล้วครั้งหนึ่งตอนอยู่ป.1 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ
ตัวอย่างคำในมาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ เช่นคำว่า ลิง มะม่วง กวาง เป็นต้นค่ะ
มาตราต่อไปนะคะ คือมาตราแม่กมนะคะ แม่กมก็คือคำที่มีพยัญชนะมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ อ่านออกเสียงมอสะกดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันค่ะ
ตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กมนะคะ เช่นคำว่า ผม นม ส้ม ค่ะ
ต่อไปนะคะก็คือมาตราแม่เกยนะคะ คือคำที่มีพยัญชนะยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ อ่านออกเสียงยอสะกดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันค่ะ
ตัวอย่างคำในมาตราแม่เกยนะคะ เช่นคำว่า ยาย เนย คุย
ต่อไปมาตราเกอหรือแม่เกอนะคะ คือคำที่มีพยัญชนะวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ อ่านออกเสียงวอแหวนเป็นตัวสะกดค่ะ
ตัวอย่างคำในมาตราแม่เกิลนะคะ เช่นคำว่าไข่เจียว แวววาว ดาว เป็นต้นค่ะ
ต่อไปนะคะ เป็นมาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ คือจะมีตัวสะกดมากกว่า 1 ตัวนะคะ ได้แก่มาตราแม่กก มาตราแม่กด มาตราแม่กล และมาตราแม่กบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันนะคะ
มาตราแม่กกนะคะ จะมีพยัญชนะกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังเป็นตัวสะกด ออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดค่ะ คำมาตราแม่กกนะคะ เช่นคำว่า นกฮูก หมากรุก ผัก ต่อไปนะคะ มาตราแม่กด จะมีพยัญชนะ จอจาน ซอโซ่ ชอช้าง ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอเสือ สบฤษี เป็นตัวสะกด พยัญชนะเหล่านี้จะออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดนะคะ ตัวอย่างคำในมาตราแม่กด เช่นคำว่า รดน้ำ วาด เป็ด ปีศาจ ตำรวจ ขี้เกียจ เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ มาตราแม่กลนะคะ คือคำที่มีพยัญชนะ นอหนู นอเณร ลอลิง ยอผู้หญิง ลอจุฬา รอเรือ เป็นตัวสะกด จะอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดค่ะ ตัวอย่างคำนะคะ เช่นคำว่าหนอน ฝัน ตู้เย็น บอล ผลไม้ พยาบาล เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ มาตราแม่กบนะคะ คือคำที่มีพยัญชนะบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด พยัญชนะเหล่านี้จะออกเสียงเหมือนบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างคำในมาตราแม่กบนะคะ เช่นคำว่ากระสอบ อาบน้ำ ประดับ เคารพ ทัพพี คำศัพท์ เป็นต้นค่ะ
ยากไหมคะเด็กๆ เห็นไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเมื่อดูคลิปเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำการบันทึกลงในสมุดนะคะ ทั้ง 8 มาตราเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้คุณ k'hyong ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย